ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ สองพันสี่ร้อยแปด ถูกซุ่มโจมตี การฝึกฝนของป้าหลวงในเส้นทางแห่งโชคชะตานั้นลึกล้ำมากด้วยประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงของนาง นางสามารถอนุมานความลับของเผ่าโลหิตอมตะทั้งหมดได้ นางสามารถติดตามจางลั่วเฉินได้ด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้จางลั่วเฉินจึงอยากจะจับตัวนาง ฟุบ จางลั่วเฉินกางปีกทั้งสิบข้างและบินผ่านกิ่งไม้เหล่ามหาเซียนแห่งเผ่ามรณาถูกทิ้งไว้เบื้องหลังมานานแล้ว หยางลู่เฉินไล่ตามจางลั่วเฉินอยู่พักหนึ่งแต่เขากลับถูกทิ้งไว้ข้างหลังไกลมาก มีเพียงชิเว่เท่านั้นที่ใช้วิชาแสงไหลเขาเร็วกว่าจางลั่วเฉินเขาไล่ตามเขาและโจมตีเขาด้วยคางเงมารุเป็นครั้งคราว จางลั่วเฉินไม่กล้าอยู่ต่อเขาเกรงว่าจะถูกศัตรูรุมล้อม หากมีเพียงแค่มหาเซียนหากมีเพียงมหาเซียนไม่เหี่ยวเฉาและมหาเซียนเข้ารับพัฒนาการไม่กี่คนล้อมรอบเขา จางลั่วเฉินคงไม่กลัวแต่หากมีบุคคลทรงพลังอย่างหยานนูเซินและชิเว่อยู่ท่ามกลางมหาเซียนข้าไม่เหี่ยวเฉาและข้ารับพัฒนาการเขาคงต้องเจอกับปัญหาใหญ่ ตุ้มตุ้มดอกบัวดาวลูกไก่ลอยอยู่ด้านหลังจางลั่วเฉินและปะทะอย่างดุเดือดกับคางเงมารุที่เข้ามาจากด้านหลัง พลังกระบี่และพลังสูงสุดปะทะกันจนเกิดลูกบอลแสงเมฆพลังงานอันเจิดจ้า ข้าต้องรีบออกจากต้นหยกโดยเร็วเมื่อข้าออกไปแล้ววิชามิติของข้าจะมีประโยชน์มากชิเว่คงไม่สามารถตามข้าทันได้ ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในใจของจางลั่วเฉินทันใดนั้นคลื่นพลังงานอันทรงพลังหลายร้อยลูกก็ปรากฏขึ้นด้านตรงหน้าเขา พวกมันพุ่งมาจากทุกทิศทุกทาง เมื่อเหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัวได้รับข้อความจากหยานอูเซินพวกเขาก็ฟื้นคืนจิตวิญญาณนักสู้พวกเขารวบรวมเหล่ามหาเซียนของตระกูล เพื่อล้อมจางลั่วเฉินโดยหวังว่าจะต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อคว้าตำแหน่งที่หนึ่งในศึกล่าสวรรค์ ล้อมจางลั่วเฉินไว้และกำจัดเผ่าโลหิตอมตะ ตระกูลหยานหลัวยังมีโอกาสที่เป็นการต่อสู้ที่สิ้นหวัง พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อลดคะแนนของเผ่าโลหิตอมตะครึ่งหนึ่ง สู้ สู้จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นความตาย ตายอย่างไม่ต้องเสียใจ มหาเซียนหลายร้อยคนของตระกูลหยานหลัวเต็มไปด้วยจิตวิญญาณนักสู้พวกเขาพุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินราวกับกระแสน้ำ จางลั่วเฉินบินไปและตะโกนว่า ถอยไปไม่งั้นตาย ไม่ถึงต้องตายเราก็สู้ เสียงของมหาเซียนนำมาจากทุกที่ทุกทาง กองทัพมหาเซียนของตระกูลหยานหลัวยังคงสามัคคีกันพวกเขาทั้งหมดมุ่งมั่นและคว้าอันดับหนึ่งจากสิบเผ่าแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม สิ่งเดียวที่น่าเสียดายคือเวลานั้นสั้นเกินไปจางลั่วเฉินนั้นเร็วเกินไปและตระกูลหยานหลัวก็ขาดผู้นำจากชนชั้นสูงพวกเขาไม่สามารถจัดค่ายกลการโจมตีร่วมกันได้ ดวงตาของจางลั่วเฉินเย็นชาเขาเอามือประกบกัน เครื่องหมายแห่งกาลเวลาในรูปแบบจุดแสงปรากฏขึ้นทีละจุดพวกมันพันรอบร่างกายของเขาจนกลายเป็นรูประฆัง ละครั้ง จางลั่วเฉินตะโกน ระฆังแห่งกาลเวลาดังขึ้นเครื่องหมายแห่งกาลเวลาและคลื่นเสียงพุ่งออกมาเหมือนคลื่นสึนามิพวกมันโจมตีเหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัว ก้อง ก้อง ระฆังดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัวจำนวนมากถูกส่งลอยออกไปเรื่อยๆไม่เพียงแต่พวกเขาจะโดนคลื่นเสียงเท่านั้นแต่อายุขัยของพวกเขาก็ถูกตัดขาดโดยเครื่องหมายแห่งกาลเวลาด้วย ชเวียชะลอการไล่ตามของเขาลงและยกกระจกแห่งการลืมเลือนขึ้นเพื่อต้านทานการโจมตีจากเครื่องหมายแห่งกาลเวลาเขาตกตะลึงเมื่อคิดว่า จางลั่วเฉินได้รับผลกระทบจากพลังของเจตจำนงเซียนบาดแผลภายในร่างกายของเขาร้ายแรงแต่เขาสามารถใช้วิชากาลเวลาที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องเขาไม่ควรที่จะได้รับผลสะท้อนจากกาลเวลาอีกเหรอ ในอดีตเขาเคยคิดว่าด้วยการบรรลุเส้นทางกาลเวลาของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่น่าอัศจรรย์หากเขาสามารถตีระฆังได้สามครั้งติดต่อกันแต่ตอนนี้ระฆังแห่งกาลเวลาดังขึ้นติดต่อกันถึงห้าครั้งแล้วต้องรู้ว่าทุกครั้งที่ระฆังแห่งกาลเวลาดังขึ้นมันจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากลักษณะเซียนแห่งกาลเวลาหากเขาใช้มันมากเกินไปลักษณะเซียนแห่งกาลเวลาจะแตกสลาย ระฆังแห่งกาลเวลาดังขึ้นห้าครั้งส่งผลให้มหาเซียนตระกูลหยานหลัวจำนวนนับไม่ถ้วนกระเด็นออกไปและทำให้เขาอ่อนแอลง อย่างไรก็ตาม เหล่ามหาเซียนจากตระกูลหยานหลัวยังคงโจมตีเขาเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจชีวิตของตนเอง อย่ามาขวางทางข้าไม่งั้นตาย ร่างของจางลั่วเฉินหมุนอย่างรวดเร็วเขาเปิดใช้งานเพลิงเทพชำระล้างในร่างกายมันกลายเป็นพายุหมุนที่ลุกเป็นไฟในรูปร่างของข้าวโพด ปีกทองคำทั้งสิบนั้นเปรียบเสมือนใบมีดอันคมกริบสิบเล่มซึ่งฟันเหล่ามหาเซียนของตระกูลหยานหลัวที่เข้ามาจนแหลกสลายไป ตุ้มตุ้มตุ้ม มหาเซียนแห่งตระกูลหยานหลัวบางส่วนถูกฟันด้วยปีกสีทองร่างกายของพวกเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเลือดก็กระจายไปทั่วบางส่วนระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตบางส่วนลุกเป็นไฟเมื่อสัมผัสกับเปลวเพลิงเทพชำระล้างของจางลั่วเฉิน ในเวลาไม่กี่วินาที จางลั่วเฉินก็ฝ่าแนวปิดล้อมที่สร้างโดยมหาเซียนของตระกูลหยานหลัวและบินออกไป ด้านหลังของเขามีมหาเซียนของตระกูลหยานหลัวที่บาดเจ็บสาหัสหลายสิบคน มหาเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเพลิงเทพชำระล้างบางคนถึงกับเสียชีวิตร่างกายและวิญญาณของเขาถูกทำลาย จางลั่วเฉินดูแข็งแกร่งและทรงพลังเขาสังหารมหาเซียนของตระกูลหยานหลัวนับร้อยไปได้อย่างง่ายดายแต่บาดแผลของเขากลับแย่ลงเขากระอักเลือดออกมาเต็มปาก ถ้าอยู่ในสถานการณ์อื่นเขาก็คงไม่ได้ต่อสู้กับมหาเซียนหลายร้อยคนแบบนี้โชคดีที่เขาได้ไล่อันดับสูงของตระกูลหยานหลัวเกือบไปหมดแล้ว ปรมาจารย์ด้านค่ายกลและปรมาจารย์ด้านยันออกจากสนามรบหากมหาเซียนร้อยพัฒนาการที่ทรงพลังอย่างไปบุญถึงชีวิตและความตายปรากฏตัวขึ้นและสกัดการโจมตีของเขาได้หนึ่งหรือสองครั้งเขาจะต้องประสบกับผลที่เลวร้าย ซุบจางลั่วเฉินบินออกมาจากต้นหยกและมองเห็นเลดี้วินและกองทัพมหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะ เมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินหลบหนีไปได้เหล่ามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะทุกคนก็ดีใจมากพวกเขามองจางลั่วเฉินด้วยความเคารพ เป็นเพราะจางลั่วเฉินพวกเขาจึงรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าเผ่าโลหิตอมตะนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดพวกมันอาจแข็งแกร่งกว่าตระกูลหยานหลัวด้วยซ้ำการสังหารราชาไร้เขาทำให้จางลั่วเฉินได้รับคะแนนสามสิบล้านคะแนนซึ่งถือเป็นคะแนนที่สำคัญที่สุดและส่งผลให้ชื่อเสียงของจางลั่วเฉินในหมู่เผ่าโลหิตอมตะพุ่งสูงขึ้นจนถึงขีดสุด แม้ว่าจางลั่วเฉินจะได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็เหมือนกับยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในสายตาของพวกเขา มหาเซียนลั่วเฉินพวกเราจะต่อสู้ร่วมกับท่าน เผ่าโลหิตอมตะนับร้อยตะโกนพร้อมกัน จางลั่วเฉินสัมผัสได้ว่า เหล่ามหาเซียนจำนวนมากของตระกูลหยานหลัวและเผ่ามรณาตามเขามาทันเขาจึงสั่งว่า ข้าต้องออกไปเดี๋ยวนี้หาที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัวและปกป้องสมาชิกของเผ่าโลหิตอมตะที่เหลืออยู่ เนื่องจากมีคนของเผ่าโลหิตอมตะจำนวนมาก จางลั่วเฉินจึงไม่ต้องต่อสู้จนตายต่อไปเขาไม่อยากทำลายรากฐานการฝึกฝนของตนเองเช่นกัน การหาสถานที่เพื่อควบคุมอาการบาดเจ็บในร่างกายของเขาจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด จางลั่วเฉินมั่นใจว่าด้วยการฝึกฝนของเขาในเส้นทางแห่งมิติและการเปลี่ยนแปลงสามสิบหกรูปแบบไร้ร่องรอยไม่มีใครสามารถพบเขาได้ในเวลาอันสั้นตราบใดที่เขายังนิ่งเงียบ ใบหน้าของเลดี้วินนั้นบอบบางและงดงามนางถือกระบี่อสูรสีแดงเลือดและพูดว่า อย่าห่วงไปเลยเรามาเสียงของเผ่าโลหิตอมตะและข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อหยุดยั้งพวกมัน หลังจากที่เอาชนะซีได้แล้วเลดี้วินก็เต็มไปด้วยความมั่นใจและจิตวิญญาณนักสู้หากไม่มีอะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นตำแหน่งของผู้สืบทอดหญิงแห่งโชคชะตาก็จะเป็นของนาง จางลั่วเฉินยื่นมือขวาออกไปและดันไปข้างหน้า ตุ้ม กระจกรูหนอนมิติได้ถูกสร้างขึ้น เขาเกือบที่จะข้ามช่องว่างผ่านกระจก ทันใดนั้นแสงกระบี่สีแดงเลือดพร้อมกับพลังการสังหารอันดุร้ายก็ตัดผ่านกระจกรูหนอนมิติ แสงกระบี่เล็งไปที่คอของจางลั่วเฉิน กระจกรูหนอนมิติอยู่ห่างจากจางลั่วเฉินไม่ถึงสามเมตร การฟันด้วยกระบี่นั้นรวดเร็วมากจนแม้แต่มหาเซียนขั้นบัญชีโชก็ไม่สามารถหลบได้ไม่ต้องพูดถึงจางลั่วเฉินเลย ตาย แสงกระบี่พุ่งผ่านไปและแยกศีรษะของจางลั่วเฉินออกจากคอของเขา เหล่ามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะพลิกผันเช่นนี้การเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความโกลาหลในหมู่พวกเขา สายตาส่วนใหญ่ของพวกเขาจ้องไปที่เลดี้วิน มือของนางเต็มไปด้วยเลือดกระบี่อสูรในมือของนางหลุดจากการจับของนางและบินออกไปตัดคอของจางลั่วเฉิน หลานอิงที่ดูเหมือนเด็กบินออกมาจากกระบี่อสูรเขาหัวเราะอย่างหงุดหงิดฮะจางลั่วเฉินเจ้าเคยเป็นจุดสนใจในสนามรบล่าสวรรค์ จะได้ต่อสู้ในสนามรบที่เข้มข้นเอาชนะชนชั้นสูงทีละคนแย่งชิงยาเม็ดเจตจำนงเซียนระดับจักรพรรดิขับไล่ยานฮวงตู้และอูเจียงออกจากสนามรบ และยังได้ฝึกฝนเจตจำนงเซียนที่เหลือเชื่อแต่ผลลัพธ์แห่งการต่อสู้ของเจ้าทั้งหมดสุดท้ายแล้วก็จะกลายมาเป็นของข้า เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่หลานอิง เลดี้วินถามด้วยน้ำเสียงเข้มงวด หลานอิงเหลือบมองนางและยิ้ม ความร่วมมือของเราคือการจัดการกับตระกูลหยานหลัวร่วมกันและช่วยให้เจ้าได้ตำแหน่งผู้สืบทอดหญิงไม่ต้องห่วงข้าจะตกลงทั้งสองอย่างแต่จะจัดการกับจางลั่วเฉินอย่างไรนั้นไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของข้อตกลงของเรา เจ้าหลอกใช้ข้าเหรอ เจ้าใช้ข้าเข้าหาจางลั่วเฉินและฆ่าเขาด้วยกระบี่เมื่อเขาไม่มีทางสู้ได้ เลดี้วินถาม ข้าเพียงแต่ต้องกลืนกินจางลั่วเฉินและรับยาเม็ดเจตจำนงเซียนจากเขาหากข้ากลั่นเขาข้าอาจได้รับเจตจำนงเซียนระดับสองได้โดยไม่ต้องฝึกฝน เลดี้วินข้อตกลงของเรายังคงอยู่ข้าสามารถช่วยเผ่าโลหิตอมตะต้านทานการโจมตีของตระกูลหยานหลัวและคว้าตำแหน่งสูงสุดในสิบเผ่าได้ ดังนั้นเหล่ามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะเจ้าควรควบคุมอารมณ์ของเจ้าและคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า หากเจ้าโจมตีข้าตอนนี้เพื่อแก้แค้นการตายของจางลั่วเฉินแล้วก็ เจ้าจะสร้างศัตรูตัวฉกาจเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ทำไมพวกเจ้าไม่ถอยกลับไปสักก้าวหนึ่งล่ะ การถอยห่างออกมาสักก้าวหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนนะ หากเจ้าสู้กับข้าจนตายตระกูลหยานหลัวจะเป็นผู้ชนะในที่สุด การต่อสู้เพื่อจางลั่วเฉินซึ่งตายไปแล้วนั้นไม่คุ้มค่าเลย จากนี้ไปข้าจะยึดตำแหน่งแทนจากจางลั่วเฉินในการนำพาเผ่าโลหิตอมตะขึ้นสู่อันดับหนึ่งในสิบเผ่า การต่อสู้ล่าสวรรค์ทำให้บรรดามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะยอมรับจางลั่วเฉินและหลายๆคนก็ชื่นชมเขาและมองว่าเขาเป็นเป้าหมายของพวกเขา อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินเคยเป็นสมาชิกของศาลสวรรค์และเคยฆ่าเผ่าโลหิตอมตะมานับไม่ถ้วน มีกำแพงกั้นระหว่างพวกเขา พวกมันไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำลายได้ในเวลาอันสั้นๆมันยากยิ่งกว่าสำหรับพวกเขาที่จะกลายเป็นสหายที่เต็มใจและต่อสู้เคียงข้างกันจนถึงที่สุด เมื่อจางลั่วเฉินยังมีชีวิตอยู่พวกเขาเคารพเขาและเต็มใจที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของเขาจากใจจริง แต่ตอนนี้ที่จางลั่วเฉินได้ตายไปแล้วการเสี่ยงชีวิตเพื่อแก้แค้นให้เขาจึงเป็นเรื่องไม่สมเหตุสมผลความสัมพันธ์ของพวกเขายังไม่ถึงขั้นนั้น ในบรรดามหาเซียนแห่งเผ่าโลหิตอมตะมีเพียงราชาซีอยู่เท่านั้นที่สามารถทำเช่นนั้นได้ เหล่ามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะทั้งหมดจ้องมองหลานอิงด้วยดวงตาสีแดงราวกับโลหิตแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ก้าวออกมาบางคนกลัวความแข็งแกร่งของหลานอิง และบางคนก็กังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเผ่าโลหิตอมตะ เมื่อเห็นเช่นนี้หลานอิงก็หัวเราะเสียงดังและบินเข้าหาศีรษะของจางลั่วเฉินพร้อมกับถือกระบี่อสูรในมือเขาเปิดปากที่กลายเป็นหมอกและกำลังจะกลืนมันเข้าไปในกระเพาะของเขาและกัดมันโดยตรง มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นหัวที่ลอยอยู่ของจางลั่วเฉินกลับมีวิญญาณกลับคืนมาอย่างกระทันหัน โอ้ไม่นะจางลั่วเฉินยังไม่ตาย เมื่อสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติหลานอิงก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามมันสายเกินไปแล้วจางลั่วเฉินพ่นไฟออกมาเต็มปากมันพุ่งไปที่หลานอิงเผาเขาจนเป็นควันพวยพุ่งออกมา อีกด้านหนึ่งร่างไร้หัวของจางลั่วเฉินซึ่งมีดอกบัวดาวลูกไก่ในมือได้โจมตีหลานอิงอย่างแรง ปั้ง หลานอิงถูกทุบเป็นชิ้นๆและกลายเป็นมวลพลังแห่งการสังหาร ดอกบัวดาวลูกไก่กำลังดูดซับพลังปราณแห่งการสังหารทั้งหมดแต่กระบี่อสูรก็บินผ่านไปอย่างรวดเร็วและดูดซับพลังปราณแห่งการสังหารทั้งหมดก่อนที่จะดูดซับเข้าไปในกระบี่ ฟุบกระบี่อสูรพุ่งไปไกลแสงที่เปล่งออกมาสะท้อนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวโดยรอบเป็นสีแดงเลือดมันเจิดจ้าและแปลกประหลาด เสียงเย็นชาของหลานอิงดังออกมาจากกระบี่ กระบี่อสูรตัดหัวเจ้าไปแล้วพลังปราณแห่งการสังหารอันทรงพลังน่าจะกลืนกินพลังชีวิตของเจ้าทั้งหมดและทำลายทะเลปราณของเจ้าไปทันที เจ้ารอดชีวิตมาได้ยังไง หลานอิงได้สะสมพลังเพื่อโจมตีด้วยกระบี่มาเป็นเวลานาน และการโจมตีครั้งนั้นก็ทำให้จางลั่วเฉินไม่ทันตั้งตัว พลังแห่งการสังหารที่บรรจุอยู่ในนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่หลานอิงเคยใช้โจมตีชิเวียเสียอีก ในตอนนั้นชิเวียได้เตรียมพร้อมแล้วเขาได้รวบรวมพลังแห่งความลืมเลือนและละลายปราณแห่งการสังหารจำนวนมากนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรอดชีวิตมาได้แม้จะถูกแยกออกไปสองส่วน เป็นไปได้ไหมว่าจางลั่วเฉินได้เตรียมพร้อมแล้วละลายปราณแห่งการสังหารของกระบี่อสูรไว้แล้วเช่นกันหลานอิงคิด แต่เขาก็ยังสงสัยอยู่
กระบี่อสูรเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังไม่มีใครสามารถสลายพลังแห่งการสังหารได้ ศีรษะและร่างกายของจางลั่วเฉินบินเข้ามาหากันและประสานเข้าด้วยกันเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เผาไหม้บนร่างกายของเขา ไอพลังแห่งการสังหารน้อยๆที่เจ้ารวบรวมมานั้นจะสามารถทำลายคนที่มีร่างเซียนอมตะห้าธาตุโกลาหลได้ยังไง หากเป็นก่อนที่จะพบกับมารดาเงาโลหิต จางลั่วเฉินคงไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันทรงพลังเช่นนี้จากหลานอิงได้แต่ตอนนี้หลังจากฝึกฝนร่างกายด้วยดินโลหิตซีดแล้ว กระบี่อสูรก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้อย่างน้อยที่สุดโดยการฝึกฝนของหลานอิงหลานอิงก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้ จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของหยานูเซินและชิเวียท่าทางของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเขาเหลือบมองดูเลดี้วินและใช้วิชามิติทันทีเพื่อหลบหนีข้ามมิติ เขาปรากฏตัวออกห่างไปห้าร้อยลี้ในช่วงเวลาต่อมา จากนั้นเขาก็เปิดกระจกรูหนอนมิติและก้าวเข้าไปในนั้นการโจมตีและคำพูดทิ่มแทงของจางลั่วเฉินนั้นทำให้หลานอิงสะเทือนใจในความเป็นจริงพลังแห่งการสังหารภายในจางลั่วเฉินยังไม่สลายไปอย่างสมบูรณ์ดังนั้นพลังการต่อสู้ของเขาจึงลดลงอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงต้องหลบหนีและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรงกับชิเวียหยานูเซินและหลานอิง นอกจากนี้จางลั่วเฉินไม่สามารถคิดออกเลยว่าข้อตกลงระหว่างเลดี้วินและหลานอิงรวมถึงเขาด้วยหรือไม่ เขาสงสัยว่าเลดี้วินและหลานอิงกำลังแค่แสดงละครหรือเปล่า หากพูดตามหลักเหตุผล กระบี่ที่หลานอิงตัดหัวจางลั่วเฉินกระบี่อสูรนั้นจะต้องแสดงสัญญาณการเก็บรักษาพลังงานในเวลานั้นกระบี่นั้นอยู่ในมือของเลดี้วินดังนั้น นางจึงควรสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ หากเลดี้วินไม่ได้ใช้พลังแห่งโชคชะตาเพื่อลบล้างไอสังหารบนกระบี่ออกไป จางลั่วเฉินก็คงไม่ถูกลอบโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวยิ่งไปกว่านั้นจางลั่วเฉินได้รับความสนใจมากเกินไปในการต่อสู้ล่าสวรรค์ ในทางตรงกันข้าม เผ่าโลหิตอมตะคนอื่นๆก็ไม่ได้โดดเด่นตราบใดที่จางลั่วเฉินยังมีชีวิตอยู่ แม้ว่าเลดี้วินจะกลายเป็นผู้สืบทอดหญิงแห่งโชคชะตานางก็จะยังถูกโต้แย้งผู้ฝึกฝนคนอื่นๆจะบอกว่านางได้รับตำแหน่งนี้ทั้งหมดต้องขอบคุณจางลั่วเฉิน เหล่ามหาเซียนของเผ่าโลหิตอมตะในศึกการล่าสวรรค์จะเคารพจางลั่วเฉินมากกว่านาง เนื่องจากพวกเขาคิดว่านางไม่รับตำแหน่งผู้สืบทอดหญิงด้วยความพยายามของนางเอง การที่จางลั่วเฉินตายและสูญเสียคุณค่าของตัวเองไปในวันสุดท้าย คือสิ่งที่เลดี้วินอยากเห็นมากที่สุด ดังนั้นเมื่อถึงเวลานางจึงสามารถผ่อนคลายและเก็บเกี่ยวผลแห่งชัยชนะของจางลั่วเฉินได้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน